ผมใช้เวลาอยู่ประมาณสามรอบ ผมต้องกลับไปดูว่าดอร์ทมุนด์เจอทีมอะไร ผมอ่านไม่ออก ทีมจากลีกาสามของเยอรมนี
ใช่ แต่เดี๋ยวเขาก็จะเตรียมตัวมาทางฝั่งเอเชียแล้วนะคะอย่างที่ไทยเนี่ยก็คือเดินทางมาวัน
ครับ วันเสาร์ครับ
เสาร์ แต่คือวันเสาร์ปุ๊บมีกิจกรรมเลยนะ เหมือนมีแถลงข่าว
ใช่
มี meet and greet มีให้สัมภาษณ์สื่อ
ครับ
อะไรแบบนี้เลย
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเอ้ยมีปัญหาเรื่องเจ็ตลง jet lag อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
นะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างกับดอร์ทมุนด์
ล่าสุด ก็ได้เห็นหน้าเห็นหลังนะครับ ไปอุ่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านแถลงข่าวให้ได้ฟังนะครับ
อืม
ว่าตอนที่ผมเห็นสคริปต์ผมอ่านรอบหนึ่งเมื่อกี้โฆษณาผมอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
ค่ะ
ลงอุ่นเครื่องเกมที่สองเจอกับ เอ็กซ์ เก เบีย เก้ เอาเออร์
อืม
จากลีกาสองไอ้ลีกาสาม
X
เยอรมนี
S J B I G Hour
ต้องไปโทรถามอาริกรชำนาญกุล <laughs> ว่ามันจะออกเสียงว่าอะไรนะครับ เยอรมันของเรา
เยอรมันของเรา
<laughs> ดอร์ทมุนด์ครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ประตูขึ้นนำตอนแรกเนี่ยเป็นดาวรุ่งนะครับแต่ว่ายูเลนบาลลงสนามเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนไทย
อืม อ่ากะได้ว่ายูเรนบันน่าจะมานะ
น่าจะได้เห็น ใช่ เบนคาร่าครับ ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีหม่งเข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็โดนทีมเยือนตีเสมอครับก็
อืม
จบสกอร์ที่ หนึ่ง เท่านะครับก่อนที่วันเสาร์จะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
แล้วก็มีแถลงข่าวก่อนที่จะไปปทุม
ใช่
เจอกับ บีจี
นะคะทั้ง
สองทุ่มตรงนะครับ
อืม ทางด้านนูริชาฮีนเองนะคะ ก็ยืนยันว่าการทัวร์ pre-season ในเอเชียกับ บีจี ปทุม แล้วก็เซเรโซโอซาก้าจากเจลีกเนี่ย
ครับ
เล่นเต็มที่แน่นอนนะคะ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ เอ่อเขาเรียกอะไรมาเหมือนมาเที่ยวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้ดอร์ทมุนด์ในต่างแดน เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ทุกอย่างมีการวางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีแล้ว โดยนูริชาฮีนก็บอกว่าแน่นอนมีการคิดถึงเรื่องของอาการ jet lag อยู่เหมือนกัน แต่นักเตะก็จะได้มีวันที่พักฟื้นหลังการเดินทาง
ครับ
แม้ว่าการเดินทางไกลเนี่ยจะส่งผลอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องแสดงความเป็นตัวเองให้ได้เช่นกัน
ครับ
ก็จะได้เล่นเกมที่ดี สอง นัดในซ้อมและได้ซ้อมในสนามที่ดี แล้วก็ได้พักในโรงแรมดีๆด้วย
อืม
โรงแรมดีจริง รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน
เออทราบทราบเช่นกันอ่ะโรงแรมนี้มันห้าหกดาวอยู่แล้ว
ใช่ ก็แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เตะเลยอ่ะ ก็แต่ว่าวันที่ ยี่สิบ คือปกตินักเตะ เอ่อ ถ้ามาจากฝั่งยุโรปเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแบบเหมือนลิเวอร์พูลเขาจะใช้ tour time อ่ะ
อ่า
ก็คือแบบไม่ต้องให้นักเตะแบบเหมือนกันใช่ไหมอืม
อ๋อเหมือนกันครับ เหมือนกันครับ ใช่แบบเดียวกัน
มันคือก็จะแบบอย่างที่ต่างสมมติถ้าต่าง หก ชั่วโมง เขาก็จะใช้ tour time ต่างแค่ สาม ชั่วโมง
ใช่ครับก็ได้คุยกับผู้จัดเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเตะสองทุ่มเลยเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยจริงๆถ้าเป็นบ้านเราหกโมงเย็นก็ได้แต่เขาบอกว่าดอร์ทมุนด์ขอฮะให้มันไม่ห่างเกินไป
อืม ค่ะ อ่าใช่ ใช่ มันเป็นเวลา มันเป็นเวลาที่ เอาง่ายๆอะค่ะ เราจะใช้เวลาดูไบ
ใช่ครับ
ก็คือหารครึ่ง
อืม
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครสงสัยเรื่องนี้เดี๋ยวอธิบายตอน
ประมาณนั้น <laughs>
ตอนเบรกแล้วกัน
แต่ก็โอเคเพราะว่าวันจันทร์ประเทศเราหยุดชดเชยไง
อ่า
ก็ดูบอลโรงเรียนก็หยุด
ใช่
ใช่ป่ะก็สามารถถ้าไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติโรงเรียนคริสต์นะ
อ่า ค่ะ
นานาชาติก็ปิดเทอมอยู่นี่
นานาชาติปิดเทอมอยู่ตอนนี้ใช่ใช่ใช่ปิดเทอมอยู่
ใช่ป่ะปิดเทอมอยู่นะเพราะฉะนั้นก็น่าจะน่าจะดูได้แต่ย้ำอีกทีว่าดอร์ทมุนด์เขาขอเวลานี้
ฉันจะนึกทำไมนานาชาติโรงเรียนลูกฉันปิดอยู่ตอนนี้
ครับ นิคาซือเล่เจอชนาทิพย์แน่นอนร้อนๆอย่างนี้
โอ
<laughs> เจ้อพลิกแน่นอน
ยน่าดูมากบอกเลย
แต่เขาไปฟิตแล้วนะเขาไม่ร้อยโลแล้วนะตอนล่าสุดอ่ะเออ
เออ น่าดูมากนะคะ
ครับ